บอย happy trip มาก ๆ เลย happy trip ทุกคน
ทำท่าที่เราเมาแล้วเราจะวิดีโอมาหา
มีความสุขนะทุกคน
อะไรเอาจริง
สวัสดีค่ะทุกคนขอปิดแมสก่อนตอนนี้อยู่สระบุรีแล้ววันนี้ เราจะไป outing กับบริษัทไปที่เขาใหญ่ตอนนี้ก็แวะซื้อของซื้ออะไรไว้กินตอนเช้าเพราะว่าที่เราไปพักมันจะเป็น พูลวิลล่า ก็จะไม่ได้จะได้ไม่ต้องออกมาซื้อของข้างนอกอีกนะเดี๋ยวเข้าไป ซื้อของข้างในกันไปเลือกดูก่อนไม่รู้จะกินอะไรกันดี ตามมาเลยจ้ะ อันนี้คือเมนูอะไรอ่ะ
ไม่รู้ตอนเช้าไม่รู้กินอะไรดีค่ะ ไข่คน ไข่คน
ไหนบอกวิธีการเลือกองุ่นดิพี่ขวัญ
ให้เลือก ผลที่มีสีเข้มนะคะ ผลสีอ่อนจะออกเปรี้ยว แต่ถ้าชอบหวานนะเลือกสีเข้มๆแบบนี้นะคะ
โอเคค่ะซื้อของเสร็จแล้ว ผักผลไม้ต่างๆนานาเดี๋ยวเราเดินทางกันต่อ เอาค่ะตอนนี้เราก็มาถึงกิจกรรมหาทำค่ะ <laughs> ทำอะไรครับพี่บอย
หนึ่งสองสาม เฮ้
หน้าตาแบบเต็มใจมากๆ
แต่ฉันบอกว่าแต่งตัวกันไหมทุกคนตอบตกลงหมดเลยค่ะในวันทีแรก
ไปแต่งตัว
เท้ามันเป็นยังไงวะ บอกว่า
ว่า
ฉันเลือกเองเพราะอะไรรู้ไหมคะ
เพราะว่า
นางอยู่จระเข้บัว
ถึงบ้านแล้วค่ะทุกคน
สีสันบ้าน
โอเคค่ะ คิวสองหม้อแล้วนะเราอ่ะ
ไก่ย่างไก่ย่าง
ผลไม้ไทยผลไม้ไทย
เดี๋ยวยังไม่ได้แดกขอแข่งก่อน
กินขนมจีนที่มันแบบเป็นกินขนมจีนอ่ะเป็นแกงอ่ะเป็นแกง แกงขนมจีนนะ
น้ำยาน้ำยา
แกงกินขนมจีน ใส่สัตว์ด้วยชื่ออะไร
ไม่
แกพี่ไอ้มึงตกนะ
เอาข้าวมือไก่เอา
เฮ้ยอันนี้ซ้อมไม่ต้องอย่าจริงจัง
เร็วดิ
เร็วดิไม่
แกง
แกงโค ต้มอะไรไม่เค็ม
ต้มไม่เค็มต้มจืด พี่แค่สองแค่สองใจเย็น
พี่ขอโทษพี่ขอโทษ
อ่ะป้ามิงป้ามิง
กะเพรา
เออกะเพรา
กะเพราไก่
อันนี้ละ
อะไร
นั่นน่ะนั่นน่ะ
ลาบลาบลาบ
ลาบอะไรลาบอะไร
ลาบปลาดุก ลาบหมู
แต่ขอบฟ้า แต่มันเหมือนว่าโชคชะตาไม่เข้าใจ มองไปไม่มีหนทางชีวิตฉันต้องล้มลงใช่ไหม
เมาทุกปวดเจ็บปวดทุกเพลง อยู่ดีๆน้ำตาก็ไหลมาเองได้
ไหลได้ไงอ่ะ
รู้แล้วครั้งนี้ รักคือตัวการ
เพื่อนหนึ่งหลับแล้วค่ะ เพื่อน เพื่อนสองค่ะหลับแล้วค่ะดูคนที่สามนะคะหลับหรือยัง And say good night ค่ะ โอเคเจอกันพรุ่งนี้ค่ะ Bye Morning ทุกคน กินอาหารเช้าเสร็จแล้วเมื่อกี้ก็ทำกันอยู่ในบ้าน แล้วก็ตอนนี้เพื่อนๆก็แยกย้ายกันกลับแล้วบางส่วนนี่นี่นี่บ้านสวยไหมบ้านสวยมากอากาศดีมากเลย มีหลายห้องนอนด้วยจุได้ประมาณ 16 ถึง 18 คน ถ้าเกิดว่าใครอยากจะมาพักที่นี่อยู่เขาใหญ่ไม่ไกล ก็เดี๋ยวเค้กจะติด location ไว้ให้ แล้วก็เพจอะไรต่างๆไว้ให้ในคลิปนี้เนาะ ชื่อว่าเศรษฐจันทร์เฮาส์ เป็นบ้านของพี่ที่ออฟฟิศเค้กเองนะคะ บ้านพี่ฟิกสวยมากเลย ขอบคุณมากค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเค้กกับพี่ๆก็จะไป คาเฟ่อะไรแถวนี้กันต่อ เดี๋ยวไปดูกันนะว่าจะไปร้านไหนยังไม่รู้เลย ตามมาเลยค่ะ ตอนนี้อยู่ร้านแลบบิดค่ะ เป็นคาเฟ่ในโรงแรม น่ารักน่ารัก ร้านเล็กๆ กำลัง walk ค่ะ แล้วพี่ขวัญก็หันมามองหน้าแบบ ทำอะไรอ่ะ <laughs> โอเค เดี๋ยวหาอะไรกินแป๊บนึง ถ่ายร้านให้ดู เขายื่นบ๊ายบายอะไร กำลังจะแยกกับพี่พลอยแล้วค่ะ พี่พลอย พี่พลอยบ๊ายบายค่ะ
ฮะ
บ๊ายบาย พี่บุญบ๊ายบายค่ะ
แล้วเดี๋ยวเจอกัน
บ๊ายบายค่ะทุกคน
วันพุธ
บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายค่ะ
ยังไม่ไปยังไม่ไป
อ๋อโอเค ไปด้วยกันค่ะ คันนี้ไปค่ะ ขึ้นรถ กลับกรุงเทพค่ะ
บ๊ายบาย